สวัสดีค่ะ ป๊าป๊ายืนหัวเราะเงียบๆอยู่ ปิ้งไก่ ทอดไข่เจียว ใส่แหนม แซ่บหลาย มาจิวัน ยืนเบิ้งหมู่กินก็แต่อยากอาย Thank you เอาที่รองแก้วมาลูก เอาที่รองแก้วมาอืม Thank you ไป <laughs> อยากมีเอี่ยวกับเพื่อน กินไข่เจียวแม่แซ่บ
หนูกินแล้วแต่มันร้อนอยู่
แซ่บเหรอ
ร้อนอยู่
ลาบสุกค่ะ ลาบเนื้อ ไปกินน้ำกันนะคะเด้อเนาะ
มาม่า
อ่านนี่ซะเขาเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
โอป้า
โอป้าอือหือ หัวก็ยองยอง ยังไม่ทันอาบน้ำเลยล่ะ ตื่นมา ไม่ทำงาน
ไปกุน
ออกไปซื้อกับข้าวมาให้ เอาข้าวสิลูก อย่ากินน้ำเยอะแม่บอกไปได้ไม่ได้กินข้าว
ไม่ใช่
เอาข้าวใส่สิคะ
อืมนี่คืออะไรอ่ะ
หนังหมู
น้องหนูชอบกินมาก หนูไม่กิน
งดดิบ กินสุกค่ะ กระเทียม ประกาศที่เหลือค่ะ บุรพา อืมอืมอืมแค่ฟู
ร้อนมาก
แม่เพิ่งทำเสร็จนะลูก
ไป
เอาข้าวสิคะ หนูจะเอามือจะจับอย่างนั้น
เก็บ
พี่อาหากินหนังหมู
นางหมูอ่ะอร่อยอร่อยเอาเสียงลงเอาเสียงลงก่อนค่อยดู
โอเค คุณแม่งดเสียงทีวีดัง
ใจดัง
เขาในคลิป มันเข้าในวิดีโอ
โคเปีย
ฝนตกค่ะเมื่อคืนเนี่ยนอนแสบหลายบ่ฮู้เมื่อเขาฝนตก ตื่นมา เอ้า เปียกเบิด ขึ้น หลังหลังหลังบ้านหน้าบ้าน แล้วฝนตกเมื่อคืนรู้ไหมไม่เลย
ไม่ไม่
แม่ก็ไม่รู้
ตอนหนูนอนหนูฝันว่าไม่ฝนตกมา
หนูฝันว่าอะไรเนาะ
หนูฝันว่ามันเสียงดังมากแค่บุ้มบุ้มบุ้มไม่ใช่หนูฝันหนูฝันว่าบุ้ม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 
เนาะ อือฮึ
หนูฝันเสียงดังมาก
อือฮึ
โอ้ยมันจะตรงนี้ทำไม
อีสานตกบนนอกฝน
ไม่กินพริก
โอเค เอาไว้ให้แม่กินจะมือฝนตกหดตกไหมหดต้นบักฮุงให้แม่ ดีจังเลยมะละกอแม่จะได้โตเร็วๆ
แล้วลัคกี้ไหมพวกเราลัคกี้ไหมอ่ะ
ลัคกี้ค่ะ
เพราะว่าต้นมันก่อนเราโตแล้ว
อืม
อืมเขาจับงู
อืมข้าวเหนียวก็ซื้อมาเป็นถุงแล้วค่ะ กินหลายบ่ได้ค่ะข้าวเหนียว แต่กินนี่ก็ยังฝาดองยางอยู่อร่อยไหมคะ อร่อย What you gonna say อร่อย
ขอบคุณค่ะแม่แม่
พูดเสียงเบาจังเลยไหม
ขอบคุณค่ะแม่
กินถั่วไหมคะ
อืมเอาอยู่ค่ะ
ลูกเขือเราหมด ร้านผักปิดวันนี้ ก็เลยมาเอาผักในตู้ ผักสลัดใจดี ร้านผักปิดค่ะมื้อนี้เพิ่นสิกลับอีสาน คุณแม่ต้องไปซื้อในตลาด คุณแม่บ่ค่อยอยากไปตลาดปานใดค่ะ มันบ่มีหม้องจอดรถ หม้องจอดรถบ่มี บ่ค่อยอยากไปตลาด พวกอาหารซีฟู้ดจะกินก็สั่งเอาค่ะ นี่ขาประจำ คำว่าผักนางอ่างหญ้าก็ซื้อนำร้านช็อปข้างๆ ใกล้ๆบ้าน
อืม อร่อยมาก
ตลาดคนมันน่ะ หม้องจอดรถมันหา อือฮึ หม้องจอดรถมันหายาก
หายากมากเลย ไม่หาง่ายไม่มีมองจาก
ไม่มีหม้องจอดรถ
จอดรถ ต้องไปซื้อของที่ไหนอ่ะ เอาเนื้อมันอยู่ไหนแล้ว
ก็กินเลยกินไข่กินกับมันก็หมดสิลูก
มันหมดแล้วหรอ ไม่ใส่นิดเดียว
แม่ใส่นิดเดียว มันหนักเขาให้นิดเดียวหนัง หากินหนัง ก็กินกับไข่สิคะลูกขา
เดี๋ยวก็มีเหรอ
เออ เดี๋ยวมันก็มี อ่ะ
คือตุ๊กแกกัดเขา
ไอเจอ
อืมหยอกแล้วคนนี้
กินกับข้าว
เห็นไหมกัดนั้นสวยมากอะ
อือฮึ
แต่มันกัดแรงด้วย
บ่กล้ากินพริกด้วยค่ะ ไม่ค่าเอาให้ เป็นจะเผ็ด
เผ็ดมาก
เผ็ดมาก
เผ็ดปานเป็นสีแดง
กินเผ็ดเยอะ
เป็นปานเดี๋ยวอ้วกออกมาด้วยเลยค่ะ เผ็ดอ้วกเลยหนูอะ อืมอร่อยมาก
ทักทายเอฟ ซี ใช่ไหมคะ
อร่อยมาก
ขอบคุณนะคะเด้อที่เขามาติดตาม ทั้งใหม่ทั้งเก่า ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ทุกคนนั่นแหละค่ะ เขามาทักทาย ให้กำลังใจกัน ว่าแม่เอามือออกแม่กินไข่ด้วย
มันกัดยากมากเลยเคี้ยวยากมากเหมือนเนี่ย มันเคี้ยวยากมาก
โอ้หมูไง ส้มหมู
หมูมันเคี้ยวยากมากเลยอ่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
กด
กดอะไรคะ
กดกระดิ่งนิ่งนิ่งนิ่ง
กดกระดิ่งดิ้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 งด้วยนะคะ
ไม่เยอะเยอะ
อืมสิบเอ็ดนาทีแล้ว บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายเวลาไม่บ๊ายบายเลยลูกเวลามีแต่รอจะไปวิ่งไปปิดอย่างเดียว
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บสิ
จุ๊บจุ๊บ